สบายดีทุกคนสบายดีทั้งสอง YouTube บาตนพิกันตา Channel วันนี้เราจะไปส่งอ่าไปส่งแฟนเพิ่นสิกลับบ้านมาทุกคนกลับบ้านอยู่เมืองเซโปนเนาะรู้สึกว่าวันนี้เป็นอากาศก็พอดีพอดีเนาะทุกคนบ่ร้อนบ่หนาวปานใดไปทางในกำลังไปกำลังหายทางในกำลังเตรียมเครื่องเห็นบ่เตี้ยเจ้ยเห็นแล้ว
รอนั่นเด้อเอารอลูกรอรอเชียนแล้ว
มัดแก้ได้
เครื่อง
มันมัด
รอเชียนแล้ว
มัดแก้ง่ายคนมัดนะไม่ได้มัดนั่นแหละ
เราเที่ยงอัน
มัดแล้ว
รอเชียนเลย
มันมัดเกี้ยวๆเกี้ยวๆให้แก้ง่ายนะอ่า
แบบห้อย
สบายดี
ได้อันนี้เออ
บ่บ่แม่นห้อยจูบเข้าใจแล้ว
สบายดี
แล้วก็มัดขึ้นคือเก่า
นี่กลับบ้านทุกคนกลับบ้านนี่คือเครื่องเราสิเตรียมเมื่อบ้าน
มันมีนั่นเด้เครื่อง
เออ
เครื่อง
นี่
กันห้อยยาวๆนะก็มีแต่ว่ายาวรุ่นหนึงมันใหญ่เข้าใจแล้วแต่กลอเชียนแล้วบ่ได้ใหญ่แต่ว่า
บอสตัวน้อยหาแซ่บเจ้ย
เที่ยงมันเลย เออกลอเชียนนะตัวใหญ่ก็แซ่บตัวใหญ่แบบห้องทางยาวกันเลยเนาะเพิ่งเนาะ
กลับบ้านก็ได้ทุกคน
เออ
ให้ใหญ่ตัวนั้น
เดี๋ยวเจอกันตอนขึ้นรถทุกคน
นักเป้
เดี๋ยวว่ากัน บายเจอกันตอนหน่อย
เกี่ยวกันยาว
อ่าตอนนี้เรากำลังออกจากสมาคมพี่น้องไปคิวรถเด้อตอนนี้เด้อแหมบรรยากาศตามทางเลยขี่สามล้อทุกคนไปแบบสบายๆเลย
ไปเบิ่งตู้เอาเงินยันมันมันอยู่กันนั่นนี่แหละ
เออจะเบิ่งครับไปไป
ไอ้ยังมารับแจ้งให้เราอ่ะ
เจ๊
ยักไหน
อันนี้ครับไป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 ทุกคนแหมบรรยากาศประมาณเจ็ดโมงปลายเมื่อบ้านในรอบเด้อสามปีทุกคนสามปีสี่ปีประมาณนั้นไปไปไป
ไอ้ตับตอบเด็ก
เป็น รถยังบ่ออกหรอกเนาะยานเนาะ รถยังบ่ออกหรอกเนาะ ไปเดี๋ยวกันอยู่ที่รถทุกคน
ดูดอกรถอ่ะ
เอ๊ฮอด คิวรถเลยทุกคนจะฮอดคิวรถแล้วตอนนี้ กำลังเข้ามาในคิวรถ โดยสาร
ฟองมาแล้วมันเจอ
สวรรค์เซโปน ไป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 
ฟอง ห้องพักให้มันขึ้นนี่เด้อ ไปเพื่อนไป
ไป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 นี่
ที่ไม่ชอบหา
จอดจอดจอด
ไปเพื่อน ขี่รถฟองย่องแล้วบอก
เออแปดโมงก็ออกแล้ว
ไปไปหอดปุ่มมันอายมันมาหับเองหรอก
เออลงลงวังบวงหรือลงใส่
สิโปนพุ่นแล้ว
ลงเสโปนเลยเลยวะ
เออจะเข้าสิโปนแล้วบ่
เออเสโปนตลาดไปแล้ว
อายจะมาหับตลาดเด้อ
เออเอา แน่
ตลาดบ่
เออ
พวกเขามันเลยนะ ไม่ลืมละ
เนี่ยแปดโมงแล้วหาก็เจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าแล้ว
นี่รถโดยสารทุกคนคัน จะมาบ้านเซโปน เตี้ยท้องเครื่องนี่น้องอองเอาเด้อ เอาอองเอาอองอองอองแซ่นี่เอา อุบัดขึ้นรถแล้วก็อุ้มเอาเวลาน้องนางอีกมันจังบ่นั่น เออนี่นี่นี่ทุกคน
คือบ่หาว่ามันโทรเบอร์ตัวใดบ่มัน
โทรเบอร์เก้าสอง
บ้านของไปของเวิร์น
เก้าสองเบอร์ไผ
เบอร์อีแมนเด้
ฮัลโหลแล้วอายเด้ อ้าวอันจะเป็นดึงโทรศัพท์บ่ เออเออเออ
เด้คนไป
ไป
ตลาดสิโฟนเนาะ
ไปส่งขึ้นรถนำกันมา ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยคันนี้เนาะอย่าเนาะ
รถฟองเขาใน ฟอง
เอาเอาลงเอาลงไว้จะดูมาแล้วเจ้าพระเจ้าบงเขาเอาเขาบุ้งเขาเอา
ฮะ มันตายอยู่ในเลยบ่
ฮะ
มันตายอยู่ในเลยบ่
ถ่ายยังไงก็ได้หรือ
ลงเลย
ถ่ายจะล่อก็ได้อะไรเดี๋ยว ยันฮอดนั่นแหละเดี๋ยวผู้เดียวบ่เมื่อน่ะ
เออเดียว
เปรี้ยวเปรี้ยว
เออนั่งถ่าย
รถมันไหน
ฮะ ไปแล้วไปแล้ว นี่คือบรรยากาศคิวคิวรถ โดยสารเนาะทุกคนเนาะ เออคัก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  นี่ คนไล่ กำลังเริ่มมาเนาะทุกคนเนาะกำลังสิกลับบ้านบางคนก็ได้ นี่คือบรรยากาศตาม คิวรถเนาะทุกคนเนาะตอนนี้คนก็ยังบ่ได้อยากหลายพอปานใดเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ รถกำลังออกกำลังสิไปเนี่ยก็มีนะ ไปกลับสมาคม บ๊ายบายเด้อ ว่าเอา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนเด้อเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบขอบใจบาย